คาถาขโมยดวง สวดแล้วถูกหวย ร่ำรวยได้ลาภก้อนโต หมั่นสวดช่วงวันใกล้หวยออก นี่คือตำราพิชัยสงคราม หากผู้ใดหมั่นสวดแล้ว ก็จะมีโชคมีลาภ จะสวดช่วง 3 วันก่อนหวยออกก็ได้ หรือสวดก่อนนอนก็ดี ก่อนสวดทำจิตใจให้สบาย ไม่ส่งจิตออกนอก จิตต้องนิ่ง ไม่วอกแวก และให้นึกถึงพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และพระสีวลี เมื่อพร้อมแล้วให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อุเย อะเย อุอากสะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคลาภตลอดไป